เช้านี้สิมาอวดข้าวงามแต่เช้าเลยพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ พุ้นล่ะ กอทอกะตากะบุงพุ้นพี่น้องเอ้ย พุ้นล่ะ โอ้ย พี่น้องเห็นบ่ พุ้นพี่น้อง สิเพียงแอวแล้วพี่น้อง ป๊าด เบิ่งดูพี่น้อง มีแต่กอบักใหญ่ ดู นี่ ป๊าด พี่น้อง ตาสะออนบ่ พุ้น ว่าพี่น้อง งามกะดอกกะเดี้ยพี่น้อง ข้าวแหม ป๊าด พุ้น พี่น้อง พุ้นล่ะ เขียวอือตื้ออยู่พี่น้อง กอทอกะบุงกะตานี่ เบิ่งกอข้าวดูพี่น้อง เบิ่งกอข้าว อ่ะ ป๊าด ตาสะออนแท้พี่น้อง มาตาสะออนแท้ ข้าวแหมมางามคักกะดอกกะเดี้ยแท้พี่น้อง ดู โอ้ย ข้าวงามเลยเนี่ยพี่น้อง น้ำดู นั่นล่ะ นั่นแหละพี่น้อง น้ำ ตาสะออนอีหลีพี่น้อง พู้น พู้นล่ะ พี่น้องเหลียวไปเห็นบ่ เขียวอือตื้ออยู่พี่น้องเอ้ย ตาสะออนกะดอกกะเดี้ยพี่น้อง เบิ่งในข้าวแหม ป๊าด เห็นแล้วจั่งซี้ก็หายเมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ ยิ้มออกละปีเนี่ย ป๊าด พี่น้องเบิ่ง เบิ่งข้าว เบิ่งข้าว เขียวอือตื้ออยู่พี่น้อง พู้น พู้นล่ะ สิเพียงแอวแล้วพี่น้อง เข้าไปหยังลูก เข้าไปหยัง พ้อปลาติ หือ ปลาติลูก ปลาติ ฮะ ป๊าด ปลาติลูก ปลาติ ฮะ โอ้ย พี่น้อง ดู นี่ ย่างทางเดียวเด้นี่ พี่น้องเห็นบ่ เบิ่งน้ำดูพี่น้อง เห็นน้ำบ่ พุ้นล่ะ น้ำขัง ป๊าด มากอใหญ่กะดอกกะเดี้ยแท้ ออกมาลูก ออกมา เออ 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 กอข้าวสิล่มลูก กอข้าวสิล่ม พุ้นล่ะ พี่น้องเห็นบ่ โอ้ย ตาสะออนคักพี่น้อง พุ้นล่ะ พุ้น งามเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาสะออน นาเพิ่นดอกพี่น้อง <laughs>